Go เป่า four เงยฮึบไม่ต้องรีบครับ two three four five โอเคสำหรับพี่ท่านนี้นะครับก็คือเราจะเน้นนะครับในเรื่องของการว่ายนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เวลาตอนที่พี่เขาเริ่มมาว่ายเนี่ยเขาว่ายได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เขาหายใจเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะครับ วิธีการของโค้ชนะครับ โค้ชก็จะปรับนะครับให้เหมาะกับผู้เรียนนะครับ อย่างพี่ท่านนี้นะครับ อายุ 67 แล้วนะครับ แล้วก็ปรับให้เหมาะกับเขานะครับ อายุของเขานะครับ ผู้สูงอายุนะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องว่ายน้ำแบบเร็วๆนะครับ เนื่องจากว่าระบบภายในเรื่องของระบบหายใจนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดังนั้นเราจึงเน้นในการว่ายเพื่อเอาระยะทางนะครับ และจะได้ในเรื่องของสุขภาพนะครับ โอเค ดีเลยครับกลับฟรีสไตล์ three two one ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ดึง แตะรอ เป่า four รอ รอ โอเค ดึง มือออกด้านข้างครับ ด้านข้างฮึบด้านข้าง รอครับ two three four เป่าฮึบ ปึ้ง แตะรอ เหยียดแขนไว้ เหยียดแขนฮึบรอ โอเค ดีมาก three four เป่าฮึบ อันนี้คือท่าว่ายที่ปรับแล้วนะครับ เดิมทีเนี่ยคือหายใจว่ายแล้วจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ three four โอเค ยกขึ้น เป่า four five ดี มองมือ มือไม่เกินหลังนะครับ มือไม่เกินหลัง โอเค โอเคครับอ่ะพายกบกลับไปเลย